ไอ้สวทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบรหัสที่พี่วีบอกหนึ่งสามแปดบวกสองอ่ะ
โอ้นี่ สองเนี่ย
มันใครเป็นใครบ้าง
โอ้นี่นี่
นี่คือข้อมูลจาก ดี เอส ไอ ส่งไปถึงมือกกตเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคม
สิบเจ็ดมีนานะ
ส่งเข้าไปให้เห็นเลย สองพันห้าร้อยห้าสิบ
นี่ส่งไปตั้งแต่มีนาส่งไปตั้งแต่มีนาทำไมกกตนิ่งอะทำไมกกตนิ่งอะ
หกสิบแปดเนี่ย มีนา กกตมี ไม่รับรู้ประสาท
พี่โอลองยกตัวอย่างกลุ่มหนึ่งหน่อยดิ
เอ้ากลุ่มหนึ่งนี่เขาเขียนบอกบอกอย่างนี้นะกลุ่มหนึ่ง
เออ
มีคำสั่งออกไปให้เลือกเบอร์เจ็ด
ให้เลือก
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แปดสิบสี่ สี่สิบเก้า เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหกและหนึ่งร้อยสี่สิบแปดครับ
ครับ
ปรากฏว่าการเลือกในระดับบนออกมาได้หนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะออกมาเป๊ะเลย เลือกเบอร์เจ็ด พลเอกเกรียงไกรศรีลักษณ์
ได้ดิได้ดิ
ได้ได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดคุณวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีได้แปดสิบสี่คุณมงคลสุรสัจจะได้สี่สิบเก้าทวัฒน์สุรบาลได้
อืม
เก้าสิบห้าวอนหินดีได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกพลเอกสวัสดิ์ทัศนาได้หนึ่งร้อยสี่สิบแปดอภิชาติงามกมลได้
โอ้นี่ อ๋อนี่ก็เขาล็อกเลขตามนี้แล้วก็ออกตามนี้เลยเหรอ
ล็อกตามนี้เลย
อ๋อเหรออ๋อกลุ่มนี้
ไม่ต้องไปดูคะแนนนะ
ไม่ต้องดูคะแนน
ไม่ต้องไปดูคะแนนอ้าวกลุ่มสองกฎหมายและกระบวนยุติธรรมให้เลือก เบอร์ยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าและสิบแปดผลปรากฏการเลือก
เออ
ห้าสิบห้า
ไม่อยู่ในนั้นใช่ไหมอยู่ไหม
พลตำรวจโทบุญจันทร์ นะครับนวลสายได้มา
เออ
เบอร์ยี่สิบตามโผเลยพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชร
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์เสกจุนเกษร
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่สืบศักดิ์แววแก้ว
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหกพลตำรวจโทสุริยาบาลาสัน
หนึ่งสองเก้ามีไหม
หนึ่งสองเก้าพลตำรวจตรีสุนทรขวัญเพชร
สิบแปดมีไหม
สิบแปดนายคุณฉลองทองนะ
โอ้โหนี่เอากลุ่มไหนอีก
เอากลุ่มไหนกลุ่มการศึกษาเอาเพื่อให้เห็นภาพนะเอา
กลุ่มไหน เอาการศึกษาเลยเอาตั้ง
กลุ่มสามให้เลือกเบอร์ร้อยยี่สิบสามร้อยสามสามร้อยยี่เอ่อร้อยสิบสองร้อยสี่
เอาผมไล่ก่อน พี่โอร้อยยี่สิบสามมีไหม
ร้อยยี่สิบสามสามารถลังสรรค์
สามารถ ร้อยสามสามล่ะ
ร้อยสามสามสุเทพสังวิเศษ
หนึ่งหนึ่งสองมีไหม
หนึ่งหนึ่งสองสมทบธีรพันธ์
หนึ่งศูนย์สี่เข้าไหม
หนึ่งศูนย์สี่
เข้าเลย
วิวัฒน์ลุงแก้ว
เข้าดิห้าสิบเอ็ดมีไหมห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด นิฟาริสและเด่นอามัด
หนึ่งห้าศูนย์มีไหมหนึ่งห้าศูนย์
มี
เอาหนึ่งห้าศูนย์มี
อัสดางแสวงการ
หนึ่งสี่ศูนย์ล่ะ
หนึ่งสี่ศูนย์โสพลผาสุข
โอ้นี่มันตรงหมดเลยเหรอ
เอากลุ่มสาธารณสุขเอา
สาธารณสุขเอ้า
ให้เลือกอะไร
หกสิบหกมีไหม
หกสิบหกประพันธ์ประพลตั้งศรีเกียรติกุล
อ๋อเลยสี่เจ็ดมีป่ะ
สี่สิบเจ็ดมีนงรักก้านเขียว
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ดมีสมบูรณ์หนูนวล
ห้าเก้า
ห้าสิบเก้ามีบุญชอบสะสมทรัพย์
แปดสี่
แปดสิบสี่เพลินจิตขันแก้ว
อะไรมันจะเป๊ะขนาดนี้หนึ่งร้อยมีไหม
ห หนึ่งร้อยลือชุแก้วลาย
จากบุรีรัมย์ หนึ่งศูนย์หก
มีวันชัยแข็งการเขต
จากอุทัยธานี
<laughs> คุณเห็นไหม
โอ้เอาดูดูเร็วๆกลุ่มอื่นดูกันเลยอ่านี่กลุ่มห้ากลุ่มหกกลุ่มเจ็ดกลุ่มแปด
ไปดูเร็วๆเอาคุณเอาเอากลุ่มไหน
โอ้นี่กลุ่มไหนอ่ะ
เอากลุ่มหกแล้วกัน
กลุ่มเอาเปลี่ยนเอากลุ่มหกแล้วกัน
นี่นี่อาชีพทำสวนป่าไม้ปศุสัตว์ประมง
เออน่าสนใจอาชีพทำสวน
ให้เลือกเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเจ็ด สี่สิบหก สามสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เก้าสิบสาม สิบหกและเก้าสิบเอ็ด
สามสิบสามจากนครศรีมา
เตชะสิทธิ์ชูแก้ว
มาเก้าสิบสามจากสุราษฎร์
เก้าสิบสามวิรัตธรรมบำรุง
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดมามาเรียฟะเผ่าประธาน
เจ็ดเก้า
เจ็ดสิบเก้ายะโกบหิมละ
สิบหก
สิบหกก็มี
อุทัยธานี
จรุนกลิ่นตลบ
เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ดวิถีเทพ
สว
สุพิทักษ์จังหวัดตรัง
สว สวสำรอง
สวสำรองครับ
อ๋อนี่สวสำรอง
สวสำรอง
อ๋อเด้อ
อ่า คุณอยากดูตรงไหนอีกเอามา
เอาไปเปลี่ยนไอ้กลุ่มเก้ากลุ่มเก้ากลุ่มเก้าเร็วๆ
เอากลุ่มเก้าอยากรู้กลุ่มเก้าใช่ไหม
กลุ่มเก้าไปนู่น
นี่กลุ่มเก้า เอสเอ็ม
เอส
อี
เอ็ม อี โอ้
ให้เลือกห้าสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หกสิบ หนึ่งร้อยสี่และ
ตาม
ยี่สิบหก
ตามโผไหม
ผลที่เลือกออกมา
ตามโผ ตามโผมาเลยห้าสิบหก
นิพนธ์เอกวณิช
ห้าสิบหก
จากภูเก็ต เบอร์ไหนอีกคุณอยากรู้
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่มีวัสมนคุณแสน
ช่างเสริมสวย
ช่างเสริมสวยที่บุรีรัมย์
อ่านี่เป็นเป็น เอส เอ็ม อี
อ่าคุณอยากรู้เบอร์ไหนอีกให้เลือก อ่ะ
ยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบหก
ยี่สิบหกใช่ไหมมี
จากเชิงเทรา
ชัยทัศน์เพราะสุนทร
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งมีสมศรีอุมารา
จากสตูล
จากสตูล
เอากลุ่มเอากลุ่มสิบเอ็ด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 ท่องเที่ยวท่องเที่ยวท่องเที่ยว
อ่าด้านการท่องเที่ยว ให้เลือกร้อยสิบเอ็ดเอ้ย
เอาร้อยร้อยไม่ร้อยร้อยสิบเอ็ดอยู่ไหนมีไหม
ร้อยสี่สิบเอ็ด ร้อยสี่สิบเอ็ดอัควินขำผุด
อ๋อเข้านี่ ชัยนาท
อ่าให้เลือก
สิบสิบสิบ
ให้เลือกเบอร์สิทธิ์กำพลสุภาแพ่ง
เพชรบุรี
ให้เลือกร้อยสี่ใช่ไหม
อ๋อร้อยสี่แล้วร้อยสี่
วุฒิชาติกัลยาณมิตร
ร้อยสามสิบมีไหม
หนองบัวลำพูอ่ะ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบมาสุวิทย์ขาวดี
อ๋อเบอร์ตัว
ที่เจ้าของบริษัททัวร์สตูล
อ๋อสตวนเอาเอาไอ้กลุ่มสิบสามสิบสี่สิบห้ายี่สิบสิ
มาดู
อ๋อนี่
เอากลุ่มไหนนะ
เยอะๆเลย ไล่ไล่ทุกกลุ่มไม่ไหวต้องใช้เป็นวัน
เอา กลุ่มสิบสามด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้เลือก
โอ้นี่
หกสิบห้า ร้อยสิบเอ็ด สามสิบหก ร้อยยี่สิบสาม
โอ้
สามสิบเก้าเบอร์หนึ่งและเบอร์เก้า
โอ้
ผลที่เลือกออกมาเป๊ะเลย
เข้าหมด เป๊ะหมด
ร้อยสิบเอ็ดสรชาติวิชยสุวรรณพรหม
อืม
อดีตอาจารย์รัฐศาสตร์ม.รังสิต
หนองบัวลำพู
เขตหนองบัวลำพูให้เลือกเบอร์สามสิบเก้าเบอร์สามสิบเก้ามานพ นพดลพริ้งสกุล ผู้บริหารบริษัทกรุงเทพท่อหลอดไทย
เออ
นะ กิจการที่สุราษฎร์ธานีเอาเสาไฟลงดิน คุณอยากรู้กลุ่มไหนอีก
เอาเอานี่เร็วๆนะ
เอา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 สื่อมวลชนก็ได้อะ
คือ เอาสื่อมวลชน
ให้เลือกร้อยยี่สิบเจ็ดให้เลือกเบอร์สิบแปดให้เลือกเบอร์ร้อยสิบเอ็ดให้เลือกเบอร์ยี่สิบเก้า
ผมอยากทิ้งสื่อมวลชนผมอยากรู้คนที่เป็นมัคคทายกอ่ะ
เอาเอาคุณดูเอาเลือกใคร
คนไหนคนไหนนะ พิธีกรเอาพี่เอาหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สี่พิธีกรงานแต่ง
อารีบรรจงธุรการพิธีกรงานแต่งงานงานเลี้ยงทั่วไป
อันนี้พิธีกรแต่งถือว่าสื่อ
ด้านแม่และเด็กที่จังหวัดสตูล
ไม่ไม่เดี๋ยวพอเราพอดีเราอยู่สื่อสารมวลชนเนี่ยพิธีกรงานแต่งเนี่ยถือว่าสื่อสารมวลชนใช่ไหม
อ่า
แล้วไอ้
คุณคุณ
มกตายกอ่ะ
คุณอยากรู้นี่ ร้อยให้เลือกเบอร์สิบแปด
เอานี่นี่เอาสิบแปดสิบแปด
คอดิยะทรงงามประชาสัมพันธ์เสียงตามสายหมู่บ้าน
อันนี้ถือว่าสื่อมวลชน
ที่อ่างทอง
ผมว่าผมว่าอันนี้รับรับได้
อ่า
รับได้
คุณอยากรู้อะไร
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้าสุพันธ์สอนชัยอดีตผู้สื่อข่าวช่องสาม นี่
สามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดชัยยง
ไอ้นี่พี่ไอ้นี่พี่พี่ผมกับพี่พี่โอนี่
มณีลุ่งสกุล พี่ชัยยง
พี่ชายพี่พี่พี่ชายพี่โอนี่เออ
คุณอยากรู้เรื่องไหนอ่ะ เอาเอาเอากลุ่มอื่นๆด้วยกันเอาเอา
เอากลุ่มไหนเอาเอายี่สิบแล้วกันเอายี่สิบเอาพี่โอ
ยี่สิบให้เลือกเบอร์สี่ร้อยหกร้อยสี่สิบสี่เบอร์แปดสิบห้า
เบอร์สี่
เบอร์สี่ออกมาเป็นพลพันตำรวจเอกกอบ
สตูล
อัจจากิติ
ร้อยหก
ร้อยหกเลือกออกมาเป็นวิรัตลักขพันธ์อดีตข้าราชการพลเรือนดีเด่นที่พัทลุง
พัทลุงพัทลุง หนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่ออกมาตามโผเป๊ะ
อุทัยธานี
อรงกฎวรกี
แปดห้า
อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่อุทัยธานี
แปดห้าแปดห้า
แปดสิบห้าเลือกออกมาเป็นพมรชาวศิริกุล
โอ้เก้าสิบเอ็ด
ผู้บริหารก่อสร้าง
เก้าสิบเอ็ด
ที่มุกดาหารเก้าสิบเอ็ด
สมมติ
พลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดี
อืม
นี่
อันนี้กับคุณธนาไอ้มีเกี่ยวโยไอ้ไม่ใช่มีสาย
เป็นอดีตประธานอนุกกตสอบสวนคดีวีลักมีเดียของคุณธนาธรนี่ไง
ของคุณธนาธรเหรอ อ๋อเอาร้อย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 พี่โอร้อยร้อย
อยากรู้เบอร์ร้อยใช่ไหมวลีลักษณ์พัชระเมธาพัฒน์อาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
หนึ่งสามแปด บวกสองเนี่ยได้ส่งไปที่กกตตั้งแต่
กกต
สิบเจ็ดมีนาคมแล้ว
อืม
ถึงตอนนี้ยังไม่มีการขยับ จากกกตเลยเหรอ
กกตเหลือเวลาอีกเพียงแค่เดือนมิถุนายน
เท่าไหร่มิถุนาเหรอ มิถุนาใช่ไหมอ๋อมิถุนานี่มันครบครบครบหนึ่งปีใช่ไหม
มิถุนายนนี่พฤษภาแล้วนะ เออ
โอ้นี่
ถ้ายังไม่มีคำตอบว่าตกลงการเลือกสวกันเอง และมีการโหวตตามโพยที่บอกให้เลือกแล้วผลการเลือกออกมาตามโพยเป๊ะๆจะเป็นเช่นไร ระบบการเลือกตั้งผ่านตัวแทนประชาชนเอาอำนาจอธิปไตยไปบริหารประเทศนั้น จะพังทลายในเรื่องความน่าเชื่อถือของประชาชนครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้รายชื่อสวหนึ่งสามแปดบวกสองยังไม่มีคำตอบจากกกตนะฮะ